สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพดิฉันกัณหา อัมพวันนะคะขณะนี้เป็นข้าราชการบำนาญนะคะตำแหน่งเดิม ก็คือศึกษานิเทศนะคะก็ทำงานเกี่ยวกับการศึกษานะคะ ประสบการณ์ ที่ได้มีโอกาสมาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทราชาเนื่องจาก เมื่อประมาณปีห้าสองนะคะ ป่วยด้วย โรคลำไส้ใหญ่นะคะ ผ่าตัด ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เ, เราทำงานเยอะนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการรับประทานอาหารเนี่ยก็รับประทานไม่เป็นเวลานะคะ แล้วก็มีไม่เคยปวดท้องมาเลยในชีวิตวันนั้นก็มีอาการปวดท้องนะคะแล้วก็ได้ไปพบแพทย์ปรากฏว่าคุณหมอก็บอกว่าเข้าห้องผ่าตัดนะ <laughs> ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้ถามหมอเลยค่ะว่าตัวเองเป็นอะไร บอกผ่าตัดก็ตัดสินใจก็เข้าเลยผ่าตัดมาแล้วเนี่ยมาพักฟื้นเมื่อฟื้นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมที่หน้าท้องเรามีอะไรเพิ่มมาก็ปรากฏว่าคุณหมอผ่าตัดแล้วก็ให้ ขับถ่ายหน้าท้องนะคะแล้วก็นำเนื้อที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยไปวิเคราะห์ว่าเป็นอะไรกันแน่นะอาจจะเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อได้มีโอกาสพบคุณหมอก็ถามคุณหมอว่าที่เราเป็นนั่นเป็นเพราะอะไรนะคะคุณหมอก็บอกว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเฉพาะบุคคลเมื่อเราอายุมากขึ้น เนื่องจากภายในลำไส้ใหญ่เราเนี่ยมันไม่ผิวมันไม่เรียบมันจะขรุขระขรุขระแล้วเศษอาหารเนี่ยมันตกลงไปในช่องนะคะแล้วก็มันก็ปิด ทำให้เกิดการเน่าตรงนี้ได้นะคะน้องสาวก็จะเป็นผู้ดูแลนะคะ คอยจะแนะนำไอ้นู่นดีไอ้นี่ดีมาให้ แต่ก็ตัวเองก็เริ่มสนใจเรื่องกาแฟก่อนเพราะว่าชอบทานกาแฟเป็นหลักนะคะแต่พอทานแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออเรา เรื่องของลมในกระเพาะเนี่ยเราดีขึ้นแล้วเราก็สามารถที่จะขับถ่าย ดีขึ้น พอหมอก็จะนัดอีกครั้งหนึ่งบอกคราวนี้อาจารย์ต้องมา อะไรฮะต้องมาสวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะดูว่าแผลในลำไส้เราดีขึ้นไหมครั้งนี้กลัวแล้วฮะน้องก็เอาเบต้าจีมาให้กินตอนนี้รีบกินเลย ก็เลยกิน <laughs> มื้อละสองเม็ดนะคะเรากินอยู่เพราะว่าน้องสาวเนี่ยเขา ชอบศึกษา นะคะว่าอาหารเสริมตัวไหนมีประโยชน์แล้วเขาก็แอบตอนนั้นรู้สึกบริษัทเนี่ยจะจัดงานปีใหม่มั้งคะเขาก็ไปซื้อโต๊ะหมื่นหนึ่งนะคะมีเบต้าจีมาเป็นหอบเบ้อเร่อเลยเขาก็มาจัดวางไว้อ่าเราก็ค่อยๆกินค่อยๆกินไปก็มีความรู้สึกระบบขับถ่ายเราก็ดีขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็อย่างที่บอกนะคะว่าน้ำน้ำดื่มอุ่นๆเนี่ยค่ะจะมีประโยชน์ตรงนี้นะคะอยากจะฝากท่านผู้มีเกียรตินะคะว่า เราเนี่ยเป็นผู้มีบุญนะคะ ประเทศชาติของเราเนี่ยทำบุญเยอะ เพราะนั้นเราก็จะได้พบสิ่งที่ดีๆนะคะ คนที่มีบุญเท่านั้นเนี่ยจะได้พบไม่ว่าจะเป็นอาหารดีหมอดีหรืออะไรดิฉันมีความเชื่ออย่างนั้นนะคะ